การตรวจอัลตราซาวด์ช่วงท้อง ขั้นตอนเตรียมตัวตรวจ หนึ่ง ไม่ดื่มน้ำ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงก่อนการทดสอบ สอง ทำตามคำแนะนำอื่นๆ จากแพทย์เกี่ยวกับการรับประทานอาหารก่อนการทดสอบ วิธีการดำเนินการตรวจ หนึ่ง ผู้ป่วยจะนอนหงาย แพทย์จะทาผิวหนังในบริเวณที่ตรวจด้วยเจล เพื่อช่วยการถ่ายทอดคลื่นเสียงจากเครื่องตรวจ สอง ผ่านผิวหนังในขณะที่ตรวจ แพทย์จะกดหัวเครื่องตรวจบนผิวหนังที่จะตรวจเบาๆ เคลื่อนไปจนทั่วอวัยวะที่จะตรวจ สาม แพทย์และผู้ป่วยจะมองเห็นภาพอวัยวะจากการตรวจบนจอคอมพิวเตอร์ สี่ การตรวจจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง หลังจากการตรวจ ผู้ผู้ตรวจดำเนินชีวิตได้ตามปกติ จัดทำโดย นางสาวจาฏุพัจน์ ศรีพุ่ม นักศึกษาพยาบาลศาสตรบัณฑิตชั้นปีที่สอง วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาท ขอบคุณค่ะ